สวัสดีค่ะ เข้าสู่ช่องป้าคำใสกกอกนะคะ
ไปเรื่องแม่
ก็
โอ้ยอันนี้นะเขาไม่ต้องการแบบนี้เหรอต้องการไหม
<laughs>
เพื่อถือเกือบกัน
เขาต้องการแบบนั้น
พ่อถือกบ
อันนี้เขาบอกว่าชอบ
ค่ะ
เต้งเต้งถ้าไม่ได้ถือกบได้ดอกนะบอก
ลายนี้ไหมจ๊ะ อันนี้บอก
กบแตะได้มันว้าวหนะของมันนะ
นี่เขายายอบก็ได้ยายกูลก็ได้เนี่ยแจกทุกคน
โอ้ยขอบคุณค่ะ
ลายไหนก็ได้ค่ะ ให้เลือกค่ะเลือกเอง
ใจดีค่ะ เลือกเอาเลยค่ะ
เพราะว่าจะได้ถูกใจ
ช่วยช่วยไปละซื่อ
มีนี่ยายอบก็ได้
ให้ของขวัญปีใหม่ค่ะ
เอาไปเลือกไป
ไม่เขา เริ่มรู้จอยเป็นเรื่องงาม
มันมันแตะ
เอาอันนี้บ่นี่ให้เรานี่บ่
จอยเลย
เอาเลยอันนี้อันนี้นะ
มีมีงามมันนั่นแห้งหลง
มีงามเนาะ
เนี่ยไม่งามอ่ะ
อันนี้ได้สำเนียงบ่
อันนี้นะพอดีซ้ำปลา
นี่
เลือกตัวน้อย
ตำกับพอดี
อันนี้มันไง
ถอดตัวนั้นอ้อล่ะ
มีใหญ่เด้อปลาตำกับพอดีเด้อ
อันนี้เขาคือระยิบระยับโลก
แต่เขาเสื้อน้ำข้าวแข็ง
ใหญ่แน่อยู่กระยา
เลือกของอีกไหมเท่า
มีมีใหญ่ได้ได้สิ้นนะมันใหญ่
เขาทำชั่วคุ้มเห่าเฮ้ย เราเฮออันน้อย
โอ้ยยายก็ไม่เอาของผู้ชายมาแน่เราได้เอาเบิ่งจักโตเบิ่ง
ของยายอบสวย
นั่นเหรอ
เอา
ได้ตะลองยายอบอันนุ้งนี่
ของผู้ชายก็ได้นะคะ
นุ่งนั่นแหละจ้ะ
นะสบอก อันนี้บอกยายอบน่ะนุ้งนั่นแหละ
ใช่
ไหวแท้
ค่อยจับมาค่อยบอกซบ
บอกมันมีหลงพอดี
อีนายนั่นน่ะจกนม
<laughs>
งามอยู่บ่
ไปถอดเปลี่ยนสิจ๊ะ
บ่ แม่บักสิ
งาม
งามบ่
ของยายอบน่ะสวย
ตัวนี้ได้สะเฮ้ย
มันพอดีอยู่บ่อันนี้นั่นมันใหญ่บ่
อ่ะอ่ะเอ็กซ์ลุมบัง
มันมีใหญ่แต่มันยังหาไว้ได้
มันก็มีแต่ตัวใหญ่ ๆ เขาเป็นเสื้อคลุมไง
มันอันนั้น มันเจอคุ้มมันเป็น
มันเป็นเสื้อคุ้ม
มันยังละยุดนะป้าชินยังละยุดนะไปอีก
นั่น ใหญ่ทุกคน เธอน่ะมึงมักอีมืดนะมันไปเอา
มันได้จะโตเท่าเท่าเท่านี้และโซนอ่ะ
โอ้ยเขาเอาเท่าระเบิดหมอมเบิด
ไหนบ้าง
ตัวนี้ได้สะ
เออ
เปลี่ยนหน่อย
ตัวนั้นก็สวย
จะเอาเสื้อสีดำ
มันง่ายอะนะ
คนตัวนั้นละมั้ง
นี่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 
เป็นในสูตรก็ตัวนั้น
พี่สาวเจ้าน่ะชอบแบบนี้นะคะนี่จะได้
อันนี้เบิ่งดูตัวนี้เด้
มักคือมักมันดู
สวยใส่ดูซิ
อันนุ่งเบิ่งดูตัวนี้น่ะห้าม
เอา
เออ นั่นแหละ ใส่ดูซิ
ชอบใครชอบสิ้นนั่นปืนเธอเลยนี่นะ
จะได้สวย ไม่ชอบเหรอ สองร้อยเจ็ดสิบให้เท่าทุนเลย
ไม่แพงยายน่ะครับผืนละร้อยเอง
น่าจะตัวนี้ไง
โอ้ย
ตัวนั้นเริ่มมาเจอนี่นะ
ผืนละร้อยผืนละร้อยทั้งเบิร์ด
สองร้อยเจ็ดสิบ
สองร้อยนั่นแหละเนาะ
ไม่ได้สามร้อยสามร้อยห้าสิบผ้าคามแบบพิมพ์ได้อันนี้นะ
ตลาดริมโขง
ของไทยบ้านนั้น
คนนี้อยู่มันมาคือ
น่ะ
ไม่ใหญ่
พามันบ่แมนพาตำเจ้าจะเว้าหลาย
มีมันอ้วนแหละ
มันไม่สวยตรงไหนจะซื้อมาสวยกว่านี้มันบอกไม่ใช่แนว
อันนี้ผ้าตำ
สาวช่งล่ะ
นะ
หมอแอลก็ใส่ตรงนี้แหละ
พอฉันใส่เข้าไปแล้วลูกชายฉันบอกว่าดูเหมือนคนแก่
เอาใส่ดูซิอันนี้ใส่ดูซิอันนี้นะมันเพลิงพลาง
มี กระด้อน
แล้วของมาเริ่มเลยนะ
อันนี้นะมันเรียบเรียบ
ไม่ชอบสีมัน
เบิ่งเราเอาช่วงเท่าเด้อ ที่เหลือแล้วส่งอันจีนนะงามเนี่ย
มีสวยนะเฮ้ยในโซ่ตัวนี้นะ
สิเลย มันเลยตัวเดียวนะ
สวยสุดอ้วนเลย
ค่ะ นี่ตัวนี้มันคือเป็นสีนี้
เหลือบ่เฮ้ยอันส่ง
นี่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 เลยตัวเดียวนี่เฮ้ย
ยาย ยาย มันคือเป็นสีนี้มีสีดำไหม
ใส่ ไม่มีสีดำค่ะ มีแต่ตัวนั้นน่ะ
สีมันอาลืออาลือ
เอาใส่บังหนู เจ้าใส่บังหนู
เจอ
คุณป้าป๊อปใส่ดูสิ
ไปคุ้ม
นั่นเร็ว
สวยเลย
มาเลย
เจอไปคุ้ม
เซอร์เซอร์งามๆน้ำเขาเนี่ยเนี่ย
งามละบน
เลือกเอาสีแดงไหม
เอาเลือกเข้า
เบิก
สีไหนสวย
คือของแม่สิ้นนะ
มองมอง ไม่ไม่มอง
อันนี้แม่สิ้นเอาตัวนี้ เอ้ยมองซิตัวไหนสวย
จิโร่ในดอกเจ้าตัวนี้น่ะมันไม่แม่นละทิมระบบ
ตัวนี้ไม่งามบ่ใช่
มีหน้านี่มันจะ
มันใหญ่แล้วมันเหนียว
ไง
มันไม่เอา
ได้มัน
เดี๋ยว
แล้วหรอมาถ้าตัวเลือกจะซื้อน้อย
ตัวนี้
งามกว่าตัวนี้วะ
เหี่ยว ไม่เห็น
อันเสื้อนั้นเฮาเสื้อเสื้อพวงก็กระลับมาไปแล้วมันคัก
เฮ้ย ตัวนี้นะป้า
น้อย แล้วนุ้งบ้อง
งาม
มอ
ดู
ก็มีญาติญาติทั้งหมดนะคะ
ตัวไหนสวย ตัวนี้งามกว่าบ่
ญาติกันทั้งหมดหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า
แล้วแต่คนชอบคุณจะถามคุณชอบสีอะไรไม่คุณชอบสีอะไรอยู่ที่
ไม่ก็ต้องไป
นะคะ
คนใส่ขึ้นด้วย
ดูที่ ซื้อไปถ้าใส่แล้วไม่เหมือนก็มี
นี่ไงก็ตัวเองใส่สีอันแจ๊ดขึ้น
เออแล้วนี่มันบังอยู่บังอยู่
เออ
นี่ไง
เอาสวมเข้าไปบ่ได้คิดเงินเด้อค่ะเด้อถ้ามันคือจังเอา
ไม่ว่าตัวไหนมันสวยยาย
ถ้าคือยุตัวนั้นมันใหญ่กว่า
มีขอค่ะมีขอค่ะ สีแดงค่ะ
เอา อีนายนี้มันนั่งเลือกก่อนคนอื่น
สีแดงค่ะ ใส่ดูสิ เออ
เอาอัน
ใส่แล้วก็ออกมาโชว์หน่อยค่ะ
ร้อยเดียวนะคะไปแล้วจ้า
เอาเอาบอก
อือหือ
หนีผู้เอาเขามา
เพื่อละเอาเฮ้ย อันละพามัน
โอ้ย ถ้าบ่ล้มให้เตะเลย
เพราะว่าไม่ได้ยายน่ะ อย่าอย่าได้ลื้นใคร
เออ
ยายค่อยจะจ่ายให้หมดทุกคน
อืม
ยายค่อย
นั่น
อ่า
ก็จะจ่ายให้ไม่ได้ค่ะ
เออ
อันนุ้งมึง
เออกัน
โอ้ยใจดีนะคะ
ได้เจ้าแล้ว
ค่อยก็
คน
ก็ไม่เอาได้ไม่
ต้องซื้อให้ทุก
คน
เธอได้
จ้า
คน เอ
โอ้ยกระเป๋าใหญ่มัน
อ ถ้าค่อยบอกถ้านั่นถ้าเจ้าบ่เอาเงินเขาก็สิบ่เอา เขาก็สิ
เออก็ไม่
ตัวนี้
บ่เอา
เอาเด้
น่ะสวย
เฮ็ดแต่
อไม่
กว่าไหม
ใดซะ
เธอไม่เอานะ
เนาะ ตัวนี้น่ะสวยด้วยเนาะสวยกว่าตัวนั้น
ว่าพัดลาย พัดลาย ตัวเองน่ะบังคับเขาหรือเปล่าเขาไม่ชอบ
มียายสิน
เขาไม่ชอบ
มันมีสอบตัวนี้มันว้าวน่ะและตัวนี้น่ะสวยกว่า
มันลาย
ตัวนี้ก็ยังไม่ชอบ
ตัวนี้
เออ
ตัวนี้มันเหมือนคนแก่
อันนี้น่ะมันใหญ่
ป้าตั้มก็ใส่ก็สวยเลยอืมป้า
ตัวนี้มันเหมือนคนแก่
จงจงแล้วมันอาจงชิ้นล่ะ
ตั้มใส่ก็สวยค่ะ
ซีนดีมี
งาม
นั่นเห็นไหมสวยไหม
งามอยู่เอาอย่าไปหาเอไปให้ไปโชว์หลาย
โอ้ยเมื่อก็จะเส้นไว้พี่ย่างยังใจ
ไป เดี๋ยวจ่ายให้
อาสวยบ่เฮ้ย
ตัวนี้นะถ้า สักบาท
ตัวตัวที่
เอาขายให้คนอื่นนะสามร้อยห้าสิบอันนี้สองร้อยเจ็ดสิบเอาเท่าทุนหมด
ใส่อยู่
สองร้อยห้าสิบก็พอแล้วยาย
ขายให้ญาติไม่ได้ จะเอา
น้องบอกหลานเพอบ่เลยน้องเพอ
บินมาให้ดูก็ได้
หลานบอก
อันนี้ค่ะ
หลาน
อันนี้นะงาม
อืม
สวยบ่อ่ะ
อันนี้นะงาม
โอ้ย
อันนี้นะงามอันนี้นะค่อยบอกงาม
หมอแอลก็ใส่แบบนี้ เออ
นี่ค่อยบอกงาม อันนี้นะอีนายอันนี้
แม่
นี่
อาเห็นว่าของงามบัดแทงจะไปหาญาติ
อันนี้นะงามไม่มันไม่เหมือน
มีห้าตัวนั้นได้กันเจอ
เขาเลยฟัง
เนาะ
ฉันก็ไม่เอาหรอกจับแกดูเฉ
ไม่เอา
ย
เออเออเอาโลดเฮ้ยตัวนี้น่ะสวยไม่ต้องเอาเสื้อเอาสิ้นน่ะสวยกว่า
มันไม่คือเจ้า อืม
เอ็กซ์ลบเอาไหม
ๆซิลสือ
ฮันเด
เออเอาไป
กันไม่เอาแล้วเสื้อน่ะกันไม่มากสไตล์อยู่แล้ว
อันอันเพิ่นนั้นใส่แล้วเป็นตาแพงแต่ขนาดเสื้อเสื้อโพงก็กระเล็บเฮาแหละ
เออไปหาเสื้อมาให้ฉัน
มันลึก
ฉันจะซักตัวนี้ออกนี่เร็วๆ
เออเอาตัวนั้นอะไร
เอาเสื้อมาเปลี่ยนก่อน
อืม
ขึ้นเลย
เออหิบเอาค่ะ
ต้นตัวละค่าแม
นี่ก็ไปตัด
หลมอ่ยู่บ่
หนูลงวัด
ราคานี้บ่ได้เด้อบอกว่าสามร้อยทั้งหมดเด้
เออเสื้อตัวนี้น่ะนี่เสื้อไหนอันนี้น่ะ
อ
ซื้อ
บ้าบอกลงขึ้นมาชิ้นไปได้เว้ย
อันนี้กระปุก
โอ้ย
พอ
โอ้ย
เอ๊ะเท่าไหร่
ขอร้องค่ะขอร้องค่อยจะไม่ได้ขายอีกนะคะ
เอาค่ะเคยนั้นน่ะ เอาโลดตัวนั้นน่ะ
สวยเด้
ขอร้องเราเห็นมันลาวนั้น
เออ ไม่ต้องเอา ฉันไม่ได้ขายอีกแน่นอนเลยอันนี้
เห็นเอาอันนี้นะได้ยินป่ะ
โอ้ยแล้ววะ
อันนี้เลยคะแนนเนาะเห็นเอาเลย
เออตัวนี้น่ะ ใครเนี่ยเอออันนั้นน่ะสวยมากนะคะนี่
เชิญอันนี้ อันนี้บ่ได้ดองสิ้นนุ้งน่ะ
ฮัลโหล
จ้า
เชิญน่ะ
เออ
อ่ะเราคือมีเอา
มีกับมีมัก
นั่นเหรอ
เออถ้าเอาสิ้นเออ
เสื้อพวกฝรั่ง
มันเอาสิ้น
นี่ก็นุ่งแนวนี่ก็
เออ
อืม
เคยนุ่ง
อันนั้นน่ะ
น้อย
นุ้งไปงานแต่งกระไดเด้อนะ
เอาโลดเป็นชิ้นนะ
ป้าสิ้น
อันชงน่ะตัวทะเลชงนั่น
ป้าสิ้น อันนั้นน่ะนุ้งไปงานแต่งกระไดเด้อ
ฮะ
สองร้อย
อันนี้น่ะชงร้อยทะเล
เออตะกี้นะสองร้อยห้าสิบ
นี่
ผ้าคามแบบพิมพ์ผ้าตำของ
ถ้าจะเอาตัวนี้ก็เอาแหละ
อันนั้นนะบ้านห้วยหีบนะนะเฮ้ยคามผ้าคามไหนแล้วเขาพิมพ์ลายสีก็ไม่ตก
ตัวนั้นแหละสวยนะเออตัวนั้นแหละสวยเออ เออ สวยตัวนั้นนะ
อันนี้นะเป็นทรงตัวนี้นะ
ลายมันมาคือสิ้นหมี่นะ
ทรงหู
ชิ้นไหม
โอ้ย
แน่ ได้ขายช่องละเป็นเศร้า
เบิดแล้ว
โอ้ยอันนั้นก็สวยนะคะ คนนั้นใส่ก็สวย
น้องน่ะ
เอาเสื้อคลุมนะสวยเด้อเพอเสื้อกะ
สู่นะโอนนะผู้ดีงามกับส่งนะกับนุ่งนะมันงามกับ
เออแมนอยู่ไม่สิ่งเลยมัน
หนูจะเลิกก็คือจุดนะครับจุดใหญ่
เบิ่ง นะเคยนุ่งนะนี่
เออมันมีแต่กระแตบเนาะ
มันมีกระแตก
แล้วนี่เอาอันนี้
จ้า มันมีแต่กระแตบ
<laughs>
ขอบคุณมากมากๆเฮอล้ำเฮอรวย
นั่นล่ะเฮอพรหมดสุคน
เด้อเฮอล้ำเฮอรวยเฮอได้มาอยู่น้ำเดียว
อัน ทุก ทุกคนอวยพรให้ร่ำให้รวยหมดเลยนี่อุ้
เนาะ
ย
ละ
บาดจ่ายไป
สาธุอยากร่ำอยากรวยอยากสุขภาพ
กันเฮอได้
เงินข้าวเหมือนหาฝนอย่าเจ็บอย่าจนมันก็หมดเท่านั้นแล้ว
แข็งแรง
อื
เนาะ
มสุขภาพแข็งแรงมาเบิ่ง
หาเงินได้
สวย
วันละสี่สาห้าหมื่นนี่ก็โอเค
ไม่เอา ตัวนั้นน่ะก็มีหนูบ้างตัวนี้น่ะ
เวลามัน
นี่แต่ฉันจะเอาสลาจะนั้นนะคะไม่ละละเอาป้าละคัน
คือกันค่ะขอใจสุขภาพแข็งแรง
เท่า
ละ
ไม่เจ็บไม่จนเหมือนกันมีแต่รวยกับรวยค่ะ
อันนั้นน่ะมี พอยักษ์ปุ๊นั่นแหละเอาน่ะ
คันแกตัวนี้มันเอาก่อน
คักตัวนั้นน่ะ
ได้ยินบ่
เออเห็นก็คักแล้วนะตัวนั้นน่ะ
มันเอาก่อนมันได้ตัว
เออ
นั่น
เดียว
อัน
ละ
เอ้ยน่ะยันเอาเดี๋ยวบ้างน้องพวกนั้นแหละเอาน่ะ
ป้าท้องป้าท้องนี่ป้าสิ
อืม
สวยอันนี้เอง
มาเบิ่งอยู่มาเห็นอยู่แหละ
อันห้องห้องอันนี้ก็ค่อยว่าคือคือโอจิลล่าเด้เนาะมันยาวมันใหญ่นะ
คือแล้วเราหนูก็คือ
เธอเธอจีบ
และมันคือ
ตัวนี้น่ะมีมากมาได้สิบกว่าวันน่ะ
ผ่าเข้ามา
อันแบบนี้เด้สาวเฮยมีมาร์กบ่แบบนี้
มันมากละมันใหญ่แม่
มี
อ่าเบิร์ดแล้วก็ต้ากันมาในช่วยมามา
บักกี้ลงอันนี้นะกับเจ้า
เออ
แล้วก็ตากกันกันจะตลอดพุละเข้ามาใบร่มใบ
เออ
เอานี่ไปเบิ่งทำงานนี่ยายไซนี่รุ่นนี้ทุกพันเนี่ยห้องค่อย
อืม ป้า
ได้กันอะไร
เฮ้ยขายขายขาย
ร่ำรวยมหาศาลแท้เนาะ
ขายตื้อสิแล้วลูกจะซื้อเพิ่มอยู่
จะได้ตื่มอีก จะได้ตื่มอีกพันอยู่ชูแล้วก็ว่า
เอาเอาช่วย
ว่าเราซื้อไป
เม็ดเล็ก
คลิปนี้ก็จบลงแค่นี้นะคะ
อันเอาไปนี้แล้ว
มาอุดหนุนป้าคำใสค่ะ
คันเพื่อคันมันของ
มีแต่ญาติญาตินะคะ ขอบคุณนะคะ กดไลค์กดแชร์ให้หน่อยค่ะ
โอ้ยฉุกแก่เมื่ออยู่
ขอบพระคุณ